ขอน้อมกราบ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับ ลางบอกเหตุ ลางดี ลางสังหรณ์ ที่จะบอกว่า งวดนี้ท่านจะถูกหวย มีอะไรบ้าง ลักษณะของคนที่จะถูกหวย ลางบอกเหตุงวดนี้มาแน่ หลายคนยังคงมีความเชื่อว่า สักวันจะต้องถูกหวย แต่จะรู้หรือไม่ว่า ก่อนที่ท่านจะถูกหวยนั้น จะมีสัญญาณเตือน ว่าจะถูกหวย ไหนๆพรุ่งนี้หวยก็จะออกกันแล้ว เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงอยากจะถูกหวย รวยทรัพย์ โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่ง ที่ทุกท่านไม่เว้นแต่คนรวย ก็อยากสัมผัสกับความรู้สึกนี้ สักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่แน่นอนว่า หากเราฟังการบอกเล่าของผู้ที่ถูกหวย ย่อมจะมีลางบอกเหตุ ก่อนโชคดีเกือบทุกคน จะมีอะไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ สิบ ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย หนึ่ง รถชนก่อนวันหวยออก การที่เราได้รับอุบัติเหตุ หรืออาจจะโดนรถชน ก่อนวันหวยออก แน่นอนว่า ตัวเลขล้วนอยู่รอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเลขทะเบียนรถเรา หรือเลขทะเบียนคู่กรณี ก็จัดไปเลยค่ะ ว่ากันว่า การซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุ เป็นเหมือนการฟาดเคราะห์ อาจจะโชคดีได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก็เป็นได้ค่ะ สอง ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่ มีคนขายมาชักชวน เรียกกันง่ายๆ มาตื้อจนรำคาญ แบบจำใจซื้อ อยู่ๆคนขายมาชักชวนให้ซื้อ ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่นั่นเอง แบบว่าแกล้งๆซื้อค่ะ แกล้งหยิบเลขโดยที่ไม่ตั้งใจ หรืออาจจะให้คนขายช่วยหยิบให้ บอกเลยว่า เทคนิคนี้ คนซื้อหวย ถูกกันมานักต่อนักแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรวย อย่ารอช้านะคะ สาม ฝันว่าได้อุ้มเด็ก ถ้าฝันว่าได้อุ้มเด็กก่อนวันหวยออก อันนี้เรื่องจริงของคนฝันแบบนี้ แล้วถูกรางวัลใหญ่กันมาแล้ว เชื่อกันว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้น จะมีโชคลาภทางการเงิน จะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งที่หวังไว้ จะประสบความสำเร็จ สมตามใจปรารถนา บอกเลยว่า ฝันแบบนี้ มีลุ้นค่ะ สี่ ฝันเห็นพระ ลางสังหรณ์บอกเหตุ ก่อนถูกหวยต่อมา ก็คือการที่เราฝันเห็นพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากค่ะ ใครรู้ตัวว่า เคยฝันแบบนี้ ก็เตรียมซื้อลอตเตอรี่เลย ว่ากันว่า ฝันแบบนี้ นอกจากจะนำพาโชคลาภมาให้แล้ว ยังเชื่อกันว่า จะมีเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองไปเลยค่ะ ห้า ฝันเห็นโลงศพ ฝันเห็นโลงศพก่อนวันหวยออก ขอบอกเลยค่ะว่า ท่านกำลังจะมีโชค รีบคว้าไว้เลย ซื้อลอตเตอรี่สักใบ ไม่เสียหายค่ะ งวดนี้ ดวงเป็นของท่านแล้ว อย่าปล่อยให้โชคลาภหลุดลอยไป เคยมีคนฝันแบบนี้แล้ว ได้รางวัลใหญ่กันมาแล้ว อีกทั้งการที่ฝันเห็นโลงศพนั้น คนไทยมีความเชื่อกันว่า จะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องดีเกิดขึ้น ในหน้าที่การงานก็เป็นได้ นับเป็นว่าการฝันถึงโลงศพ เป็นเรื่องดีมากเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย หก งูเลื้อยผ่านแบบไม่ทันตั้งตัว งูคือสัตว์โลกที่ไม่เคยหลับตา สมัยโบราณมีการบันทึกมานานกว่า เจ็ดพัน ปีว่า เป็นร่างทรงของเทพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง ผีปีศาจ และนักเสี่ยงโชค ย่อมรับรู้กันทั่วทุกคน เพราะมีความเชื่อว่า เป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง คราใดที่งูเลื้อยผ่าน ไม่ว่าที่บ้าน หรือผ่านยานพาหนะ แล้วเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด สำหรับคอหวย จะตีเลขเด็ดเป็นเลขแปด หรือเลขหก ก่อนที่จะได้รับรางวัลน้อยใหญ่ ตามฐานะการเงินของการลงทุนค่ะ เจ็ด มีจุดสีแดงที่นิ้วนาง อยากถูกหวยต้องเช็ค ลางบอกเหตุก่อนหวยออกเรื่องนี้ อาจจะฟังดูแปลกสักหน่อย แต่ก็ลองสังเกตดูได้ค่ะ ว่ากันว่าเข้าใกล้วันหวยออกแล้ว ให้สังเกตที่มือตัวเองให้ดีค่ะ ใครที่สังเกตเห็นจุดสีแดง อมชมพูที่บริเวณใต้นิ้วนาง หรือบริเวณฝ่ามือ มีสีแดงในวันหวยออก เชื่อว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโต งานนี้ต้องแยกให้ดีนะคะ ว่ามีจุดขึ้น หรือแค่ผื่นคัน แปด ผึ้งมาทำรังที่บ้าน อีกหนึ่งลางบอกเหตุที่เชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวย คือการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการนำโชคลาภมาให้ เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้าน แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ ถ้าผึ้งทำรังใหญ่จนเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้ค่ะ ส่วนใครที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่ บอกเลยนะคะว่า เลขบ้านต้องมาแล้วค่ะงวดนี้ เก้า ตากระตุก เรื่องนี้อาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้งแล้ว กับลางบอกเหตุ เรื่องตากระตุก หรือที่เราเคยได้ยินกันว่า ขวาร้าย ซ้ายดีนั่นเอง บอกเลยว่า ลางสังหรณ์เรื่องนี้ก็แม่นไม่แพ้เรื่องอื่นเลยค่ะ ถ้ารู้ตัวว่า ตาเริ่มกระตุกในวันหวยออก ก็อาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาก็เป็นได้ค่ะ เพราะงั้นอย่ารอช้านะคะ มองหาเลขที่ท่านชื่นชอบได้เลยค่ะ ส่วนข้อที่สิบ ก็คือ คิ้วขวากระตุก เขม่นคิ้วขวา จะมีโชคเรื่องการเงิน การเขม่นที่ว่า คือการกระตุกเล็กน้อย แบบที่หางคิ้วข้างขวา จนเจ้าตัวรู้สึกรำคาญ คนโบราณว่าจะมีลาภ ไม่ว่าจะทางใด สำหรับคนที่รอความหวัง หรือโชคอะไรบางอย่างที่รออยู่ ไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ เพราะรางวัลจะไปขัดลาภใหญ่ ส่วนคนที่ไม่มีการรอคอยใดๆ รีบซื้อลอตเตอรี่สักใบ เชื่อว่าบุญกรรมที่ผู้ซื้อเคยทำในอดีต จะส่งผลให้ได้รับรางวัลใหญ่แน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ท่านผู้ฟัง กับลางบอกเหตุ ก่อนวันหวยออก ที่ทางช่องจิตตะพุทธะ ได้นำมาฝากในวันนี้ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล จะจริงหรือไม่อย่างไรนั้น อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากรวย อยากเป็นคนที่ถูกหวยกับเขาบ้าง ก็อย่าลืมสังเกตอาการลางบอกเหตุ ทั้งสิบข้อ ที่ทางช่องได้นำมาฝากกันนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน โชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ